สวัสดีนะครับทุกคนนะครับลูกค้า Framesi ประเทศไทยทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับจิโร่เหมือนเดิมครับ Framesi International Master Technician แล้วก็ Framesi Brand Ambassador ประจำประเทศไทยครับ วันนี้ครับผมมีข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้า Framesi ประจำประเทศไทยทุกท่านนะครับ กับคลาสเรียนของเดือนหน้านั่นเองนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคมนั่นเองเป็นคลาส Advanced Color นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แบรนด์ Framesi นั่นเองนะครับแล้วก็เเป็นลูกค้าของบริษัทลีน่าเลนะครับ สำหรับต้องการเรียนคลาส Advanced ขั้นสูง หรือเทคนิคการจัดวางไฮไลท์ เทคนิคการทำ ombre sombre การเชื่อมต่อสี หรือการสร้างมิติสีผมให้กับลูกค้านะครับผมซึ่งในคลาส Advanced ของเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับจะเป็นเน้นไปทางด้านการจัดวางลายสีโดยตรง ซึ่งจะทำให้เพิ่มมูลค่าในการ ดูแลลูกค้าของท่านที่ร้านนั่นเองนะครับ อาทิเช่น การวาด balayage การทำ stone wash นะครับ การสร้างมิติสีผมด้วยถุงมือนะครับ การจัดทำไฮไลท์เทคนิคพิเศษต่างๆของ Framesi นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลาสเดือนหน้าเนี่ยจะมีเทคนิคหลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะทำเทคนิคการทำสีแบบโทนธรรมชาติ เทคนิคการทำสีแบบตัดกันเลย หรือว่าเทคนิคการทำสีขาวในพื้นสีเข้ม เทคนิคการทำไฮไลท์สีเทา ไฮไลท์สีขาวเนี่ยจะอยู่ในเทคนิคนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จะเป็นการ sharing เทคนิคการ ฟอกสีผมนะครับให้ได้สีขาวที่สว่างโดยที่ผมที่ไม่แห้งเสียในขณะที่ทำไฮไลท์ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคของ Framesi นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้พบกันในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับมีความสนใจที่จะเข้าเรียนกับเรานะครับ สามารถจองผ่าน บริษัทได้เลยนะครับ เพื่อเข้าเรียนในคลาส Advanced นี้นั่นเอง ซึ่งมีรับจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับ เพราะเป็นเทคนิคพิเศษระยะเวลาเรียน สอง วันเต็มนะครับ ซึ่งท่านจะได้ความรู้แบบเต็มๆแน่นอน แล้วก็มีการ hands on ลงมือบนหัวตุ๊กตาด้วยนะครับ ยังไงนะครับพบกันนะครับในคลาส Framesi Advance Color ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับทุกท่านครับ